ข้อที่ 5 เขาบอกว่าถ้า x กำลัง2บวก 11x บวก 18 เท่ากับ x บวก a คูณ x บวก b แล้ว a บวก b ได้เท่าไหร่ a บวก b จะได้เท่าไหร่ a กับ b คือตัวเลข แต่มันต้องเกิดจากหาตัวที่แยกตัวประกอบของโจทย์นี้ อะไรคูณกันได้ 18 แล้วรวมกันได้ 11 18 เกิดจากอะไรเอ่ยคูณกันได้ 18 ครับ 9 กับ 2 9 กับ 2 คูณกันได้ 18 บวกกันได้ 11 ดังนั้น 9 คำตอบก็คือ x บวก 9 x บวก 9 คูณด้วย x บวก 2 แต่โจทย์เขาต้องการ a บวก b a ของเราคือ 9 b ของเราคือ 2 ดังนั้นคำตอบก็คือ 9 บวก 2 ได้ 11 นะครับ โจทย์ข้อที่ 6 ถ้า x กำลัง2บวก kx บวก 18 เท่ากับ x บวก 6 คูณ x บวก 3 แล้ว k มีค่าเท่าไหร่ k มีค่าเท่าไหร่ ความหมายคือหาตัวที่คูณกันได้ 18 บวกกันเท่ากับ k อะไรคูณกันได้ 18 บวกกันเท่ากับ k โจทย์กำหนดมา 6 กับ 3 6 คูณ 3 ได้ 18 ดังนั้น k ก็ต้องเกิดจาก 6 กับ 3 รวมกันนะครับ 6 บวก 3 คำตอบก็จะกลายเป็น 9 นะครับ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ครับ